ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องนะครับ อาจารย์ทุกท่านที่มีจิตใจชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับ มื้อนี้ผมมีแนวมาให้เบิ่งครับ นะครับ เดี๋ยวผม ของฝากจากพัทลุงนะครับ สายน้ำสายหนาครับ สายหนา งานดีครับ งานดี อาจารย์ งานดีครับ เป็น PE นะครับ งานดี อาจารย์ทุกท่านเห็นนะครับเนาะ เรียบเนียน ผมเป็นคนนะครับ เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ซื้อเพิ่นสั่งเพิ่นดีกว่านะครับ ราคาถูกครับ ราคาเจ้านี่ถูกกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวผมสิบอกว่าผู้ใดนะครับ นี่ครับของที่ผมมักครับ เป็นไนลอนครับ ไนลอนจะอ่อนนะครับ หวานเย็นใส่ไนลอนนะครับ ผมสิบอกให้ หวานเย็นบ่ได้ใส่ PE นะครับ บ่แม่นผมแพง บ่แม่นผมขี้ถี่นะครับ <laughs> ไนลอนมันจะอ่อนตัวครับ เวลาถืกน้ำหรือว่าถืกความซุ่มเนี่ย มันจะอ่อนตัว ให้ขาดบ่ขาดหรอกครับ แต่ PE นี่เวลาใส่ไปดนๆ นี่แข็งป๊กเลยครับ อาจารย์ทุกท่านสังเกตนะครับ สังเกต สีจะได้บ่งอบ่หยังไปนำนก แต่หวานเย็นใส่ตัวนี้ครับ อ่อนดี ผมเคยซื้อของเจ้าอื่นมานะครับ รู้สึกว่าเหลือชิ้นหนึ่งอยู่นี่ บ่บอกว่าของเจ้าใดนะครับ ตัวนี้นะครับ งานหยาบครับ งานหยาบ หยาบ หยาบมากๆ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เข้าบ่แน่นนะครับ ผิดกับของอาจารย์ท่านนี้นะครับ คนละอย่างเลยครับ เข้าด้ายแน่นมากครับ เป็นของอาจารย์ในเฟซบุ๊กนะครับ ชื่อสุทธิชัย รัตนพงศ์นะครับ ผิดถืกจังได๋ก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมติดเฟซลาวไว้นี่นะครับ อาจารย์ทุกท่านก็ทักไปเลยครับ สุทธิชัย รัตนพงศ์ วานวางสั่นละ มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ผมก็จบหน่อย บ่รู้ว่ามันอ่านจังได๋ ผิดถืกก็ขออภัยเด้ออาจารย์เด้อ ราคาถืกกว่าท้องตลาดครับ ถืกกว่าในลาซาด้า แม่นรวมส่งแล้วก็ถืกกว่าหลายนะครับ แนะนำนะครับ เจ้านี้ครับ ดี ส่งจริง ขายจริงนะครับ สั่งบ่พออาทิตย์ครับ ประมาณ 4 มื้อ 5 มื้อแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนกกันต่อครับผม ขอบคุณครับ อาจารย์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ